สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นะคะ ร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ก็ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมนะคะ ก็มาเจอกับ ดาวพฤหัสบดีพอดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่จะส่งผลใดๆต่อชาวราศีพิจิกบ้างนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกนะจะมีโอกาสมีความโชคดีนะคะ หรือมีโชคมีลาภผลบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ดวงเนี่ยมันโชว์มาว่าคุณจะมีทรัพย์สินมีเงินทอง หรือมีบ้านรถมีหลักทรัพย์นะคะ หรือมี หลักฐานที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกจะสร้าง หลักปักฐานให้กับตนเอง สร้างความมั่นคงมั่นคงให้กับตัวเอง หรือสร้างชีวิตตัวเองให้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ดวงชะตามีโอกาสมีความโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์ นะคะ หรือมีความโชคดีกับ ในด้านของทรัพย์สินเงินทองนะคะ ก็มีโอกาสมีเงินมีทองเพิ่มพูนมากขึ้น หาเงินได้เยอะ มากขึ้นนะคะ รวมไปถึงยังมีคนให้การ support สนับสนุนในเรื่องการเงินการทอง ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีความอดทน มีความขยันขันแข็ง หรือรู้จักทำมาหากิน แล้วก็รู้จักเก็บ รู้จักอดออมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะมีกำลังซื้อหลักทรัพย์ ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับบ้านกับรถมันมีโอกาสได้ดำเนินการสำเร็จ นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะมีคนให้การสนับสนุนอยู่หรือ support อยู่เบื้องหลังเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง นะคะ หรือท่านใดที่มีคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักก็ให้การ support ในเรื่องการเงินการทองนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนคอยเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ ต่อมาดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเรียนการศึกษา หรือมีโอกาสดีๆในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ในเรื่องของตำแหน่ง ในเรื่องของขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆเนี่ยมีโอกาสดีๆ แล้วก็มีโอกาสดีเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าการทำงานต่างๆมีโอกาสได้ติดต่อหรือมี การทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างภาษารวมไปถึงกิจกรรมทางการงานบางอย่างของคุณมันมีโอกาสได้ติดต่อ กับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้เก่งขึ้นนะคะ หรือว่า มีโอกาสมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเช่นกันทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้น หาเงินได้เพิ่มขึ้น หรือ คุณจะมีการปรับเปลี่ยนช่องทางในการทำมาหากิน มีการเปลี่ยนรูปแบบในเรื่องของการหาเงินหาทองใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะใช้เงินเก่งด้วยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก นะคะ ช่วงที่คุณจะใช้เงินเก่ง ใช้เงินไปกับการ ซื้อของมาตามความต้องการของตัวเองนะคะ คือคุณมีสามารถในการหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปกับความต้องการ ความอยากได้ของตัวเองนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีโอกาสได้ของถูกใจ นะคะ หรือ อาจจะดูแลตัวเองมากขึ้นแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ หรือถ้าพูดอีกมุมนึงเนี่ย ก็มีรายได้เข้ามา มาก แต่ก็ใช้เงินเยอะพอสมควรด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกนั้นนะคะ คุณ มีโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องงานถือว่าโดดเด่น นะคะ การทำงานเนี่ยคุณก็จะมี โอกาสมีความก้าวหน้า หรือมีความเติบโตในสายงานตรงนั้น หรือมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการได้ปรับเปลี่ยนความหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็การงานสิ่งใดที่ทำอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะ มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น การงานรู้สึกว่าจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการงานนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่คุณจะมีความน่าเชื่อถือหรือมีเครดิตทางการ และเป็นช่วงที่ดวงชะตาจะพบพานแต่สิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าดวงชะตาเป็นช่วงที่ดวงคุณเนี่ย จะได้ทั้งเงิน ได้ทั้งทอง ได้ทั้งทรัพย์สิน ได้ทั้งบ้านทั้งรถ ได้ทั้งทรัพย์ใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เรื่องเงินเรื่องทองยังไงก็แล้วแต่จะไม่ขาดเงินขาดทอง เงินจะไม่ขาดไม้ขาดมือจะหาเงินได้มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้น รวมไปถึงจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงินมีคนนำเงินมาให้คุณด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยก็ท่านที่มีคู่แน่นอน คุณมีโอกาสได้รับผลจากคู่ครองคนรัก คู่ครองคนรักหยิบยื่นเงินให้ได้เงินจากคู่ หรือเงินของคู่เนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่กับคุณนะคะ คู่ครองคนรักหาเงินมาได้เท่าไหร่ทุกบาททุกสตางค์นำมาเก็บไว้กับคุณหมดเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เงินคู่อยู่กับคุณหมดนะคะ คุณเป็นคนที่บริหารจัดการในเรื่องการเงินการทอง หรือค่าใช้จ่ายภายในบ้านด้วยเช่นกัน ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ก็ที่ทางความรักคนมีคู่เนี่ยก็ยังคง มีความใกล้ชิดกัน หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่ก็จะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหาทองมากขึ้น รวมไปถึง คุณกับคู่จะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามา เติมเต็มด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนโสด ถ้าคนโสดเนี่ยเป็นช่วงที่คนโสดจะโฟกัสไปที่การหาเงินหาทองมาก หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าใครก็ตามที่เข้ามาจีบคุณ ใครก็ตามที่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณเนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกจะสแกนนะคะ หรือว่าจะเลือก เป็นช่วงที่คุณจะเลือก เป็นพิเศษในเรื่องของการที่จะคบหากับใคร หรือในเรื่องของการที่จะ รักใครเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะเลือกนะคะจะคัดสรรอย่างดีนะคะใครก็ตามที่คุณ คือเป็นช่วงที่คุณเปิดใจแหละแต่ว่าถ้าใครก็ตามที่มันไม่มีทัศนคติที่ตรงกับคุณหรือว่าดูแล้วไม่โอเคกับคุณคุณก็จะไม่สานต่อในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะแล้วก็คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้ามเนี่ยนะคะซื้อของมีค่ามาให้นะคะมีโอกาสได้ของมีค่าจากเพศตรงข้ามหรือว่ามีคนมาจีบคุณหรือมีในเรื่องของคุณมีโอกาสได้เงิน จากเพศตรงข้ามด้วยนะคะมีเพศตรงข้ามให้การช่วยเหลือทางการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้นะคะต่อมาดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนนะคะมีเพื่อนฝูงบางคนเนี่ยนำปัญหาบางอย่างมาให้กับคุณนะคะดวงโชว์มาในลักษณะนี้หรือเพื่อนฝูงที่รู้จักมีโอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้นด้วยนะคะก็ ดวงชะตาเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงเรื่องงานยังไงก็โดดเด่นนะคะมีความน่าเชื่อถือมีเครดิตในสายงานนั้นๆแล้วก็มีโอกาสที่จะ มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะหรือดวงยังบอกอีกว่า จะมีการลงทุนบางอย่างเกิดขึ้นทางการงานนะคะการงานบางอย่างมีการขยับขยายมีการปรับปรุงมีการแก้ไขนะคะเกิดขึ้นนะคะเรื่องงานใดๆก็แล้วแต่มีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามามีความเจริญมีความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเกิดโชคทางการงานเกิดขึ้นด้วย นะคะแล้วก็ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหรือท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ ID ไลน์นุ่นยุวดีสวัสดีค่ะ